นี่หมุนออกกว้างๆหมุนไม่ใช่หมุนใช่
อืม
ครับ
ศูนย์แต่ว่าศูนย์แท้ล่ะแต่ว่าอันตัวซ่อนน่ะนะ
เออ
มันจะเป็นแปดก็เป็นเจ็ดไปละ
ครับผม
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเอาวันนี้มาตามตัวเลขแนวทางครับผมเนาะได้ยินข่าวว่าสามตัวแตกครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเลขเชือกผีพี่น้องเลขเชือกผูกข้อเนาค่าข้อเลยพี่น้องเนาะเอาได้สามศูนย์เก้าครับเนาะที่มันทราบข่าวอาจารย์โทรตามครับผมเนาะว่าให้มามามือใดเฮ็ดมือนั่นเนาะมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องครับผมเนาะอาจารย์นิคมคนเดิมเนาะจอมขมังเวทเด้อพี่น้องเด้อเอางวดนี้ขอกลางวันแสกๆเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
สองอัน
อ่า
นั่งทับไว้ปั๊บนี่ยุคพุ่นนี่เชียงหัวเชียงเขาเขียนว่าเชียงหัวมันจะขัดของกึกกึกเลย
ครับ อืม
นั่งทับไป
อ่ะงานนางทับไปแล้ว
เป็นจังไหนก่อนอาจารย์คือว่าคัดกันกึก
แม่ ขัดของกึกกึกใหญ่อยู่
โอ้
นั่งทับไป
อันดังกึกกึกเลย
เนี่ยบางอย่างคนยังทับไปนี่
อืม
หืม
นี่ก็ว่าเรื่อง
เออ
นี่ว่าแปดหก
เออ
อืม
แล้วออกไปเจ็ด
โอ้ ครับผมอืม
หกสองศูนย์หกศูนย์
อืม
นี่ก็ซึ่งเต็มที่เลย
เออ
เขียนไป
อ
โอื้
ม
งวดที่ผ่านมาครับพี่ครับผมอืมเนี่ยว่าเห็นจะจ่าเลย
อืม
หกห้าศูนย์
เออ
อืม
แปดหกหกสองศูนย์
เออ
หนึ่งศูนย์
อืม
เลขสามตัวนี่เก้าศูนย์วงกลมไป
โอ
ครับผม
้
อืม
เก้าศูนย์
อืม
อืม
เออ
หกห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หก
เออเก้าห้าศูนย์
มันเข้า
เก้าศูนย์อืม
มันยังไงเนี่ย
ครับผมงวดที่ผ่านมา
นั่น
อืมเข่าศูนย์เก้า
อืมนี่แหละ
อ๋อ
นี่เอาเส้นผีมาเขียนว่าอยู่หกห้าศูนย์เอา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 ทูบผีเขียน
อืม
โอ
ครับผม้
เก้าศูนย์
ครับอืม
เก้าศูนย์
นั่น
อืม
สองอัน
อ
อืมื
ม
หัวหัวงาเด้อบอกคนออก
อ่า
โอ้ครับผม
เรื่อง
อ๋อ งวดที่ผ่านมา
ครับหลักฐานยืนยันครับอยู่ที่ครับผม
อ่า งานนางทับ
นี่ก็ที่ได้เผาสิ่งใช่ไหม
อืม
เชือกนี่คือหมาหอนมันบ่ปู
เสียสิ่งเครื่องว่าเอาเส
โอ้เอามานี่หมาหอนเลย
เราเส้นมาหัวนี่นะ
อืม
โอ้
เฮ็ดอยู่คุ้มแพ้มันออก
อ่ะ
มาหอนเลย
โอ
โอ้
ค้นโทรสั่งไปเห็น
ครับผม
อ่ะ
บ่ายสามบ่ายสองทุ่ม
อืม โอ
อืม้
อืม
เฮ็ดเลยเรียกหกศูนย์เจ็ดศูนย์
อ
อืมื
ม
ไปว่าได้เรื่องเรื่องหกศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม
อืม
เก้าศูนย์ออก
เส้นหมาหอนนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผมอืม
อืมเอา งวดก่อนผ่านไปพี่น้องเนาะ
หมา ครับผม
เผาถิ่มแล้ว
เออ
เอา
เออ
งวดนี้ ขอสามตัวแตกน้องปูเนาะ
สามตัว
อ่า เนาะ
นี่ปูคมจะสามตัวไปละ
โอ
อ่าเอาอาจารย์นิคม
้ของปูคมนี่มีแต่สามปูตัววัด
เนี่ย
อ่าอาจารย์นิ
ล่างสามตัวสองตัวล่างเนี่ยมันจะถือยังยังสามตัว
โอ้
อืม
แต่ว่าเน้นสามตัว
นี่ล่างเนี่ย
อืม
เขาว่าถือมากองดาบใส่ไข่วัดถืออีเนี่ย
อืม
โอ
โอ้้โอ้บ่ถือมากองดากโลดบ่ติปู
บอกอีอ่ะ
อ่ะมันออกอีหลีติ
บ่หันบ่ถือมันกองดาบใส่ไข่รวด
อ่ะ
วางใส่เนี่ย
ครับผม
ก็จ้วงอีอ่ะ
อ่ะ
อืม
ตามกองก็
อืม
โอ
ออกแล้ว
้ อ่ะ
อืม
โอ้ เอาวันนี้เป็นจังไดพี่น้อง
ครับผม
อ่ะรอติดตามไปพร้อมๆกัน
มันเดี๋ยว
อืม
ขอคุ้มยาก่อนผมมาบ้างก่อน
อ่า
อืม
โต๊ะมาจะปั๊บ ถือว่าโต๊ะนะ
เออ
สวัสดีครับ
โต๊ะถือไม้ชุดเลย
โอ้นี่เสียข้าวที่วันใหม่ๆ
โอ้
เกี่ยวข้าวลำกล้วยหมดละ
สุดๆเลย
โอ
ครับ
้
อันนี้เพิ่นตายตัวนี้เพิ่นบอกมาหอนตัวนี้เพิ่นตายนี่ก็สุขาต้นตัวนี้เพราะว่ามันตายดอกสุขาต้นเขามาสุขาต้นจนเลื่อยเลื่อยเน่าอ่ะนะ
เออโอ้ อันนี้สุกคาต้นเลย โอ้จนเน่า
ก็ตัดนี่ออกนะ
โอ้
นี่เพิ่นเอาหอยยังสิ
ครับ
บ่วงยังของอยู่ได้บ่วง
อืม
เนี่ยบ่วง
บ่วงคนนี่แหละบ่วงของนั่นไม่ขอดออก
โอ้นี่ว่าเสือกเส้นที่เน่าคาต้น
นี่แหละ
โอ้ครับจีครับผมอืมอืม
นี่แหละตัวนี้ตัวนี้จะตัวใหม่ นี่ เป็นที่ผมนำมาบอืก
อ ม
เนี่ย
นี่เส้นมาหอน
โอ้เส้นนี้เส้นมาหอน
นี่เส้นมาหอน
อืม
มือนี่สิเอาเน่าคาต้นคือเส้นมาหอนปู
ป้ามาเที่ยว เส้นมาหอนก่อนนะตัวตัวนี้ นี่เส้นมาหอน
เส้นมาหอน
นำข้าต้น
อืมอืม
ต่างคู่กันก็อยู่ห้องกด
โอ้ครับผม
โอ้เอา เอาจังๆรวดปู
อืมเอา
ทีเดียวเลยมัดเม็ดเดียว
เออ
อืมเอาเม็ดเดียวเลยจังๆเลย
อืม อ๋อ
เอาทีเดียวจังๆ
ไม่ยังปู
กันแล้ว
วาย
โอ้
โอ้
เอาข้าต้น
เสียงดังเลย
อืมความยังเดี๋ยวว่าหัน
จังหวะ
อืม
กึกลึกเลยครับ เอฟ ซี ครับผมได้ยินเสียงบอย
มาทุ
เอฟ ซี ครับผม อืม
โอ้
อืม
แต่เข้ามาเพิ่นเรา
โอ
อืม
ก้อน้เข้ามา
โอ้
มีจูบได้ยัง
อืม
มีหอดสายไฟ
โอ
อ้
อยู่นี่ผูกคอตายอยู่นี่บัด
ืม
ครับผม
อืมร่วมกันอยู่นี่มัดเป็นบ่ปู
เนี่ย
อืม
เอาเอาเนาห้าต้นว่าสั่นพี่น้อง
ครับผม
อ่ารอติดตาม
ถูกตี
อืม
โอ
โอ้้
อืมเนี่ย
เอาของแท้พี่น้อง
อยู่กลางโขกกลางป่า
อืม
มันเข้าบ่ได้ตรงนี้มันเกี่ยว
อืมครับ
เอาของแท้ของแท้
อืม
อืม
ผีเขาเอาผีไปต่อผี
โอ้ผีต่อผี
อืม
ผีต่อ
ก็เลยเอาสองเซน
เนี่ย
อืม
อืม
ผีต่อผี
ครับ
อืม
พูดนั่นกัน
อืม
ผีต่อต่อผีเลย
อืม
อืม
เฮ็ดเทื่อละเส้นนั่นล่ะแต่ว่าสิต่อผีเนี่ยเด้
อืม
นี่คือเป็นวิธีใหม่นะครับเด้อ
อืม
อ่าแต่ปกติแล้วเพิ่นเอาเส้นเดียวนี่ผู้เพิ่นว่าผีต่อผีครับพี่ครับ
เพราะว่าเฮ็ด มันน้อยเนี่ยเพราะมันมันต้องเอาออก
อืม อืม
อยู่แล้วน้ำมันน่ะมัน
เนี่ย
อื
มันมันสิเป็นสามตัวบ่ได้
ม
ครับผมต้องยกทีละตัว
แม่น
โอ้จะเป็นสามตัวรอบเดียวไม่ได้
อืม
มันแคบ
อ่ามันแคบ
มันบ่มันอ่างไง
ครับอืม
ครับผม
นี่แล้วก็ผีต่อผีเพราะว่าผู้นั้นบ่รู้จักชื่อเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นเน่าหาเนาะสุกคาต้นไปแล้วนะ
ครับผม
ถูกค่าต้นเต
จนเน่าค่าเสือกครับพี่ผม
โอ
สุกคาต้น
้
เพิ่นเลยสุกคาต้น
อืมอืม
เอาบ่มีกระดาษมีหยังห้องบอกกูคือยังไง
นี่แหละเด้อ
ฮะเอาเอาว่างใส่ใส่
อืมเอาจ้าจ้าเลยจ้าจ้าเลย
จ้าๆเลย
บ่ว่างขัดสิแล้ว
อืม
ผู้ใดมีถูกเพียงก็มาเด้อถือเลขถือเบอร์
โอ
อ้ื
ผู้ใดมีธูปมีเทียนก็เอามา
ม
บอกงานก่อน
อืม ครับ
อืม
สาธุสาธุสาธุอันนี้จะเปิดภูมิแล้วนี่เปิดภูมิก่อนเปิดภูมิเจ้าที่เพิ่นคือภูมิยาเพิ่น
ครับ ครับผม
เปิดออกเพิ่นมาเปิดออกเพิ่นจะปล่อยผู้นี้มา
อืม
อื
บ่ทินเพิ่นนะ
อืม ครับ
ม
คือเจ้าทินน่ะว่าไง
ครับ
คือนักเลงเจ้าทินนั่นล่ะ
อืม ครับผม
อันมาขางทินกูมึงเสียค่าคู่กับใคร
อืม
อืม
หนีกันมันถือกับต้องเลี้ยงเพิ่น
ครับผม
อืม
ครับผม
ให้เพิ่นแต่ว่าคนถือบ่มาเลี้ยงจักเที่ย
โอ
เออ้
มึงเอ๋ยบ่มาเลี้ยง
อืม
ถือแล้วก็เป็นรายตังค์กัน
ครับผม
อืม
อืมเป็นแบบนึงแต่ว่ามื้อนี้บ่หองซ่องเด้อปู่คม
อ
ครับผม
บ่หวงซ่องมาจากร้อยซ่องก็ได้อยู่เนี่ย
ืม
โอ
อ่ะยินดี้ต้อนรับ
ครับผมอืม
มาร้อยซ่องก็ถึงร้อยเที่ยวพุ่นแล้ว
อ
เอออืมืแห้งถือไร
ม
อืม
อ่าเอาครับ เอฟ ซี ครับผม
สาธุสาธุสาธุนะโมเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดตีดิวิโสภควาสาธุสาธุสาธุสุรันโทเยเทวาสังฆาสมาคตาดุลาเทพราเจ้าทั้งหลายฝ่ายบุญมีอินทาธิปติราชเจ้าผู้เป็นเขาเป็นประธานกับทั้งท้าวผมทมีมันอันเรื่องเดชกับพระอาทิตย์ตนเจ้าวิเศษชัยแสงทั้งพระจันทร์จรแย่งพงพ้นรัศมีหงวิหาพระลาหัวสุรินทาตนเมื่อปะมวลนาตุกวิหนตนตะลงวิมันเพียมพรมกับพญายมมาลาเจ้าหอดาดีกับนางถอยหน่อยแนบนำตุกเขียนทำตุกหินผาในเพลาลัญญันกวางปืนเป็นธรณีทั้งสาโบกธรณีตุกยอมยันมหาไมโกดโพสีอันมีผาใดผานางกำไฟใส่แมงกงสีกำไฟขวาเป็นแดนแก้วเป็นเกิดขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลายจงเทยีลาลาลงมาด้วยกันทุกท่านทุกตนทุกองค์เถินสักจังรัตนังกะโลมา มมาเด้อญาติญาณขออัญเชิญทุกทุกออกคุ้มตีทาง ขออัญเชิญผีเด็กผี บ่มีญาติผีผูกคอตายอยู่นี่ลอยก็ผีมานี่มาอยู่ด้วยกันอยู่นี่เสียกในเบอร์นี่
โอ้
ผีถึงเงาเปื่อยผีบ่มีผุดมีญาติอยู่นี่ก็มาอัญเชิญมาจะถือเลขสามตัวมามีเดี๋ยวมาเล่นกันมาบอกเลขนะขันมาถือบัดนี้ถุมทิมเบิดเนี่ยเสียกอยู่เนี่ย
โอ
โอ้
้
อืม
เอา
เอาเด้อ อืม
สามตัวบ่แตกสุมถิ่มเลย
ครับผมให้มีหมองอยู่เด้ออืม
บ่มีหมองอยู่แท้
กันบ่ถือนี่สุมทิมหมดทูเส้นว่าซั่นว่า
อืม อ
อืมื
ม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทเวธมิโนอุปาจิตตวานุนเตสังโวปสมโมสุโคนิจจาวตสังขาราอุปาทเวธมิโน อุปาจิตตวานุนเตสังโวปสมโมสุโคหัดเขาหัดเขาหัดเขาดู เอสังโวปสมโมสุโค อาจิลังมัตยังกยงปฏินทิติโตกินวะกลิงกลังอายันเตโกตักขินาตินาสังกัมปิตา ทีกรตังกถานโสอุปกปติโสยายสมุเปตานปูชาจกตาโลลาพลัญญภิกขุมโนปฏินังตุมเหปุญญังปัสดังอนัปติอุ้ยหัดเขาหัดเขาโอ้ยหัด
โอ้
มุดของ หันดีโอ้หักแห้งครับ
โอ้
อ่าบอกมาสามตัวเดือนมาเลย
อืม
เป็นตัวไหนตัวเก่าก็ตัวใหม่ก็บอกมา
อืม
สมิจเมนาสังสีโมพระมาเตมาเตมาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภวันเตปุญโญมยิงมาภาเรือมริตวานเมตตเมตตาปตันตาปิตาม นานะมะนะนะมะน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 ะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีมา แล่นออกมาเบิ่งดู
อืม
กำลังมากำลังเรียน ตัวแรกมาแล้วเจ็ด
โอ้เจ็ดมาแล้วปู
อืม เอาเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วครับพี่ครับผม อืมนะ ตัวแรกปูว่าเป็นเลขเจ็ดนะครับพี่ครับผม จะเป็นเลขยังกระเบื้องนะครับพี่ครับ
ขั้นให้ก็ให้ได้หยุดก็หยุดไป เลขออกคนดังมึง อ่ะหยุดแล้วเนาะ
อื
ครับผม
หยุดแล้ว
ม
นิ่งแล้วเดี๋ยวย้ำไปย้ำไปมันย้ำไปก่อน
อืม
ตัวนี้เลขเจ็ด
อืม
น่าดูได้สองตัวเลขเจ็ด
อ๋อเป็นยาไว้เลยครับได้อพี่ครับผม
เลขเจ็ดที่เลขสองตัวนี้ศูนย์เนี่ย
อืม
ตีไปก่อนเด้อเจ็ดกับศูนย์
อืม
มีกระดาษมาว่างบ่ ต้นมา
อ่าตัวแรกครับผม ตัวแรกเป็นตัวแรกครับปู
เลขเจ็ด
อ่า เลขเจ็ด
เจ็ดศูนย์อยู่เนี่ย
อื
ฮะ
ม
หักซะเนาะ
เอา ตัวแรกเป็นเลขเจ็ดครับพี่ผม
อืม
นี่เจ็ดนะ เจ็ดหรือสองก็ได้
อื
อืม
ม
เจ็ดกับสองก็ได้ที่ศูนย์ตัวนี้
โอ้ครับผมเอา
พ่อนะ